โอ้ ยังบ่เห็นเลย ปลาค่อใหญ่ เรียบร้อยแล้วครับ ปลาค่อลุยดง ปลาช่อนลุยสวน นี่ ปลูกเองได้นี่ สลัด สลัด คุณแม่ปลูกเอง ปลูกเองเบิด อันนี้คุณเมียตำ สวยงามมาก ออก้ากินหยัง โอ้ย เขากินปลา มันกินไมโล มาเด้อพี่น้องเด้อ กินปลาตัวใหญ่ ปลาสูบ <laughs> หนองคูหรู <laughs> สูบหนองคูหรู แม่ม่วนกระโดบ เอ็มร้อย
เอ็มร้อย เอ็มร้อย
เอ็มร้อย อันนี้กินกับข้าว ย่านบ่อยู่ท้อง บ่อยู่ท้องมันสิไปอยู่ไส
ออกไปไส
เอาข้าวใส่ด้วย
กินใส่ข้าวได้เลย
โอ้ กินละ ซูชิ
แบบซูชิญี่ปุ่น
ลูกชิ้น
เอาเนื้อปลาใส่ด้วย แล้วก็เจียวใส่
แซบๆ หนาวๆ อากาศดี
อยากกินหมูหน่อย
มาเด้อ มาเด้อ ไผอยู่ไกลๆ <laughs> มาปีใหม่ สูบใหม่เด้อ ไผอยากกิน
โอ้ย ไม่อยาก
<laughs> แซ่บปานหยัง มีเอ็มร้อย
เยอะ ผักก็เยอะ
ผักกะปลูกเอง ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ออก้า เยี่ยมไหม เยี่ยมหน่อย ออก้าเยี่ยม